โอกาสทอง ปรับลดราคาขายด่วน ที่นาทำเลดีเยี่ยม อยู่หลังเทศบาลหันคาจังหวัดชัยนาทสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินเพื่อการลงทุนหรือสร้างที่อยู่อาศัย รีบคว้าไว้เลย ที่ดินผืนนี้เป็นโฉนด เนื้อที่รวม 8 ไร่ 81 ตารางวา คุณเลือกได้ว่าจะซื้อยกแปลง หรือจะแบ่งครึ่งก็ได้นะครับ ที่ดินตั้งอยู่ในทำเลที่สะดวกสบายมาก อยู่ใกล้ตัวอำเภอหันคาเพียง 1.5 กิโลเมตร และห่างจากถนนเส้นหลักแค่ 800 เมตร ที่สำคัญคือไฟฟ้าผ่านหน้าแปลงที่ดินเลยครับ การคมนาคมสะดวก ด้านหน้าติดถนนกว้างถึง 126 เมตร บริเวณนี้ส่วนใหญ่ทำนาเป็นหลัก รับรองว่าน้ำมีตลอดทั้งปี เหมาะมากสำหรับปลูกบ้านพักอาศัย ทำไร่ ทำนา ทำสวน หรือปลูกผัก ที่ดินสูง น้ำไม่ท่วม ซื้อไว้ไม่ผิดหวังแน่นอน ขายไร่ละ 260,000 บาท ราคานี้ต่อรองได้ และเป็นราคาตรงจากเจ้าของโดยไม่ผ่านนายหน้า สนใจโอกาสดีๆ แบบนี้อย่ารอช้า ติดต่อสอบถามรายละเอียด หรือนัดดูที่ดินได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์ 083 987 4552 เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะครับ จะซื้อจะขายบ้านที่ดินติดต่อมาได้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางเพจและช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ